โอ้ได oh, right ้ทอนแล้วทอนนึ่งในทอนหนึ่งเนาะในสามทอนนะพ่อว่ะในสามทอนเนาะพ่ออะไรว่ะ กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์ส sure. ุขูสุขคนเนอพ่อแม่พี à, ่น้องเนาะสบายดีกันตอนเศร้าเมื่อนี้พ uh, <sted> ี <oss> ่น้องเนาะผ้าผลนอากาศคุ้มคึมผ้าคึมพนมื่อนี้พี่น้อยผ้าผลนตกกระนัําเนาะมื่อนี่กาในช่วงเวลาตอนเก้าโมงพี่น้อยบุเสียงอาณาโดยกับผู้ดีมื่อนี่พี่น้องบุเสียงการเดินทางมาพี่เล็กพี่น้อยอ่าอยู่ครัวพี่น้องเนาะครัวหรือว่าเป็นสะพานอยู่บ้านเนาเป็นห้องครัวครัวขามมาหนาห่วยพี่น้อย พดีบัเซียงจีเข้าไปเยี่ยมพยายามทั้งอนาพิซายหรือว่าทั้งอาาอ้ายของบัเซียงเองพี่น้องเนาะอ้ายแท้ๆพี่น้อยมีทางเมยใจดีพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศทางเมยเพิ่นเป็นคนเดียวเหมือนกับที่ช่วยซุยเหลือทางครอบครัวของทางซังเตียเฮาพี่น้องเนาะทีมงานพอตาและมาเมื่อนี้กับทางเมยเพิ่นได้รับได้ส้มใน้ซ่องของทางเมยน้องเปียวว่าทางอ้ายของบัเซียงพี่น้องเนาะว่าดำเนินการสั่งของน้ำแต่ว่าดินบล็อกบุมมี่บุษันพี่น้อยดูว่าแนวไรนี่แหละเนาะ อันนี้กะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปคุยน้ากันพี่โน้องเอ้ยครับไปเบิง่องอัปเดตเบิ่งสถานที่โซนที่เศร้าพี่พักอาศัยของทางอนาพี่ชายของโมเสียงเองเลยพี่โน้องเนาะอยู่กลางทุ่งหิพงหูนาพูนแหละพี่โนโ้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยพร้อมลุยกันเนา <continent>. ะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยทุ่งโอ้พี่โน้อ้ยเนาะ ทานไม่ไปไปบ่มีเลยเด้น้อยเนี่แม่นรุดนี่เรียบร้อยด้เด้นี่เนาะมันสิจอดไว้นี่ยางไปไกลๆพุ่นพี่น้อยไม่ได้ว่าถ้าอ่าบิดช่วงนี้ก็แม่นไล่พี่น้อเนาะ โนี้โน้บูไม่ก็เหนือเหนือเยอะพี่นออ้องเลยป่ะไปนนี่พี่นอ้องเนาะถือว่าผ่านขีดอันตรายไปนิดนึงพี่น้องเลยตัวนี้เป็นไฮจุดเลยเพี่น้องขีดปีเยอลยพี่น้นองถือว่าลมบรรยากาศ มาต้องให้ตรงหน้าอีกรอบหนึ่งเาืนี่พี่น้องเนาะบรรยากาศอ่าตึมผ้าตึมคนเสียงหงอาจจะลังในเด้อพี่น้องเนาะอ่ารถจักรของเสียนนี่มันบบดีแล้วพี่น้องเอ้ยอะไรนี่ไปไปแล้วเนาะเป็นลูกสูบขึ้นคอนเสร็จตันโบว์พุ่นในนี่เปกไทยพี่น้องเนาะอมตื่นนะพี่น้อง เกาเลยเกาแก่เลยอ๋อปบานี้มิหน่อยระนี้โมเมนต์มน่อย ัวลิ้นได้บ้านนี่เสียงอาจจะดังในเด้อพี่น้อยมอเตอร์ไซค์กินี้มันเก่าแล้วเนาะตามการเวลาแต่บ,บูเบิ้ลนี่ก็บ,บูไปแห้งนี่หรอ,อเนาะส่วนพักส่วนหย่าแล้วอันนี้เนาะโอ้โหอ่าทูบถือพัชรัดเนาะ อ่าเจดีนี่เนาะอยู่อยู่บ่นี่เออบาดนี้ช่างคันนี่เนาะสักเสื้อเลยบาดนีหน่อยเนาะสบายดีสวัสดีดีตอนเช้าเนาะโอ้ค้มาคุ้มพลมื้อนี้อนตกนี่อยู่ไดมื้อนี้เอาแต่เช้าด้ด้มื้อเช้านี่กเนาะสิบ่ออกมาได้นี่จัดดอกเปกตกจํานี้ยังไทอยู่ตกินเนาะ อ๋ออ่ะนี่แหละเนาะอันหม่องที่ซนที่20บ้านเฮือนซานอยู่หน้ากับแม่นเฮือนกับแม่นอยู่นี่เลยกับแม่นหน้ากับแม่นอยู่นี่ประจําอ่าอ่าครบๆแม่นทุนาบ่เด้อนีเนาะเียงหลังนั้นเพิ่นก็นอนอยู่บ่นอนนอนบนะเสียงแนน่ะมีอยู่ล้เนาะเขาอุ่นใจนเพื่อนอยู่ยังกประจําอยู่หน้าก็สบายใจไปเบิ่งเนาะ แม่นสบายมันอยู่น้ํางัวน้ําควายใกล้ๆนําหยังเฮานัเป็ดเลี้ยงไก่แน่เนาะเป็ดเลี้ยงไก่ตายได้ไก่ก็ได้เอาอยูยนี่ก็เนาะตาบอดจอบ่มีน้ําเกลือเนาะอ่ะมาเบิ่งทางอันเยกพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ชาอันนี้เนาะเลยาาใส ตูบเป่นบเห็นบนโต๊ะกัดไผ่ย่ามาเนี่ยเห็นม้าวมือผลดูไผ่หยาใช่เห็นบนโต๊ะกัดไผ่ย่าตอนมันเดดมันนั่งอยู่โอ้เนาะเห็นบนโต๊ะกัดชืวชิว่าอะไรเ่ามาไผ่ยาใส่ก้อนเหอเนาะโอ้คนไ่คนเราไผ่เเป็นจังว่าคนกี่ข้าเหมอนเจาแลเฮ็ดอยู่ว่เฮ็ดเห็นต่เบินเฮ็ด แตพายเยอะมันมันดเนาะแล้วไวสัมพัสนานี่เนาะถึงเติบเลนี่เฮ็ดไปได้อเนาะยันดเฮ็ดวเป็นเนาะเป็นเนาะว่ะเรว่าคนข้ามเนจะเละนว่าวาเป็นเนาะเราอันได้จากมวนแล้วัชนี้อทากเฮ็ดตัวนี้เนาะาก็เริ่มนี่บ่้ก็เริ่มนี่เหือนว่าแต่ว่านี่เหมนเมื่อบานเมือนี่แต่ว่านี่แนละเมื่อนอนเฮือน มุ่งมันเปลี่ยนจากตัวนั้นบ่เนี่จากอันนี้อันนี้๋อเชียนบ่ตัวเชียบน่ะตัวเชียบคอนนิดน่อยอ่ะคอนนิดน่อยเนี่ยเขาก็เบื้องมากไอ้นั่นโมเด็ดเนี่ยมันหลอกมาสองนี้เนาะมัาดุ่ไนะูนาะนีดเลยดูมาเลยเฮ้ยมาเลยนะแต่ผนสาดไปนี่เนาะมันเปียกเลยเปียกปั๊บเห็ดส้นแดดใช่เนาะมันย้ำผลโตกกันอยู่ก็ได้ ต้องไปทั mm ้ง hmm. คุณแหละตกง่ายแม่นนั้นเนาะอ่ะเนาะเออตกเนาะยังกึ่งปึ้งอยู่นี่กะชั้นเน่ยโจรว่าเข้าบวชนี่เออไปเมื่อวานไปเห็นไปนี่ยังไงคืนิ่งอยู่มันมีเครื่องมีอย่างอยู่ในแบบมีถอดมีอย่างเขาแบนว่ามันมีไหม่ต่อเข้าไปนี่แบบทะลุไว้เลยได้เนาะทะลุเลยแล้วมันโดนมีห่อเนีเยฉันเชื่อว่ากัอัน ตาเฮ็ดปิดไปคือนในลานนี่ก็ได้นะเนาะได้ตีนปิดนยังผมมีตาเฮ็ดมันติดขึ้นในลานี่เห็นแล้วหมอมูกประมาณสิบเพนเนาะมาณนี่ยไมสิแปประมาณสิบตัวสิบตสิบตเนาะประมาณบ่อสิบใช่ไหมกันเนาะปิดตัวนี้ใครเนียพอได้ความปลอดภัยกัย่งนี้เหมเนาะเป็นต้องระตั้งติดเอาบ่ เด้อหน้าตา่างปิดปิดหมดแล้วแต่ว่าอยู่กลางทุ่งนาทุ่งนากันเป็นไฟเป็นยางกักเล่งม,มาเนาะเล่งมาแต่นนะ <c oughs> บ้านพูดนะแต่บ้านออกมาจากเฮือนเป็วลากัดสบายไปอย่างนึงทั้งไฟพื้นเขาเปลนไฟมีสบายเนาะคือโดอนี่ ทางลูกชายเด้เนาะมาเดี๋ยวบ่เห็ยนหนาวเนี่ยคือสิงบมาดอกมันเองเนาะต้องไปบอสีเนาะบอสีเพื่อนไหนไปถ่ายคลิปหมดคือไปทั้งไรละมันเองคนโตอยู่บนรถไปมั้ยไปทูใส่ะสามารถนั่งอยู่พี่ก่อนสักแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งอันนี้อันพอดีทั้งแม่เพิ่นถามมาว่าอันเรืว่าเห็ดของน้าบ่ โดยพันเุ์หนองนำ้ำขุดแล้วเอาทลอลกมวยซ้าเนี่นะลงทอนหนึ่งลงผิวเดียว, <c oughs> วยโจกันนะล้ะลงก็ไล่เยอะเจ้าน่ะข้ามนุชพนปานก่อนลองทอนหนึง่งหัึงสองว่าพนได้ได้ชมนั้นในช่องของทางเมน้องปิวว่าาดินบล็อกไมากี่สองสองร้อยวอกสองร้อยก้อนวอกคือสามวาเห็ด น้ำน้ำรวมบดกสามรอยเนะ่ยสามร้อยก้อนน่าับน้ก่อนคอมเมนต์ิกกอชื่อมมีเห็ดนั่นกนสองร้อยห้หกสิบพาะใชนเห็ดหมองเห็ดยู่มองได้ชช่ันบ้านผมบริจาจากนี่เลยบร้อยบริจาคทว่าจังเห็ดเถวนี้แม่เห็นเราอย่ามันมนมันใกล้ นอนใกล้พนอนใกล้อะบ่อปานั้นอมากเนาะบ่เว้นมันใกล้มันออกมาง่ายเด้อเว้ากันใกล้พุนน่ะไปเฮ็ดอยู่พุนมันน่ะบัดค่มื้อคืนบัดย่านบ่ย่านพุนน่ะอยู่ไห้อยู่นาบ่คุ้นย่านพุนน่ะแล้วแต่่อ๋อแล้วแต่สะวกเนาะมันมันบ่สูงแนพุ่นน่ะก็สิบ่เท็ง่ายใช้สะเปบึงก่อนซะเนาะบงจะานทีก่อนโอ้ถือว่าขย่างไก่เติบเลยนี่เนาะเออพุ่นอ๋อพุนบ ออกมาในเกี่ยวไปฮันเนี่นปลาหัวในอีกเนาะหัวเนี่ยไปเฉลี่ยมากอองเวลานี่ก <c oughs> ็ผลหยาดอีกแน่เนาะหยาดแม่ผลผลิน<า>อ๋อหนี่ดิเนาะทอประง,ง่างอยู่เนาะท, <c oughs> ทอหน้าอยังหนาเม็ด โอ้เม็ดโอ้หน้าเม็ดเนาะสิมาโอ้เจ้าคือบ่ออน้อยั่นน่ะคือบ่ว่าตะกอ่ะจังว่าตะกี้สิออน้อยนะบ่เอามาหน้าเมดก็ใหญ่เนาะกว้างแนนี่กว้างอืก่อเฮ็ดแทงน้ําเนาะแทงน้ําคักย่คักโอ้นี่บ่นี่แหละหาก็เริ่มนนี่เนาะเริ่มลงโอ้ได้จอท่อนนึงได้ท่อนนึงเนาะไ3ท่อนพอว่3ท่อนเนาะพอได้บ่อื มีกาห้องน้ำอยู่บ้านแต่บ้านคนปูมลงผู้เดียวเพิ่นสำคัญนี่เนาะเวลาเขา๋ยวนี้ก็เปลนไม่ไล้เปลนไม่ได้เนาะมันมีป่าอย่างกับบอกคอยมีห้องน้ำของในนะ่สำคัญที่สุดฝนตกด้วยแล้วนี่เปนห้องเออมันมีน่กระยากเลยนี่มันตกฝนดินเกิดอยู่บ่อะไรอะแตัวนี้ว่าจะมันวดท่ายเพา่เนทหารตำรวจยังบ่ายบายนะผมว่าตำรวจทลายว่านี่เยอะจะพาฝนตกเนาะ สักทีเ่นเข้าไปใส่แล้คันมีของหน้าบนเรนใช่ไหมเจ็เกิดบเห็ดใหญ่แล้วไปเห็ดพราะเม็ดปลายเม็ดกุวไเก็เม็ดมุนทนเม็ดปลายเม็ดหาิบเพราะเพราะว่าเห็ดเนาอ้าผลกมะอลไรบาดนี่พี่นองไม่เลยอ้าบาดนี่เนาะเนาะเข่าห้มก้อนใส่ไปไปเข่าห้มมาอีกเลยลนี่แต่วเจ็บเหญใยจักบาดนี่เนาะหน้าหมแกงแล้วจัดรอกนี่ เอ็ดมิดญ่ครับพี่น้องเออต้องเอาหนึ้งก่อนอ่ะมาลยเนาะถักเบรกแป๊บหนึ่งกี่นี่พี่น้อยอันผ้าพนตกอยู่เสียงไม่ได้ยินพี่น้อยกลับมาอีกบาทหนึ่งบาทนี้เนาะนี่กกก็ปปลอแคือรู้สึกว่าเลรจะออกแล้วบาทนี้เนาะเดึงแจ้งนะมันแจงนะดึงแจ้งเดึงมันนี้ใครแน่มันมาอีก มาตกมาผิดบัวแห้งมาเลยอย้าห้ตกแห้งนึกว่าุลยมันมันอ่อนไขมันมันน่ะอ๋อใช่เอ็นมองเห็นมันได้ใส่อยูอใช่ดุมมันเนะ่อ๋อดุมผวยใส่่ชุดเพาเนาวยใตชุดดุมมันนี่ชุดบัวใบเราจ้ะพี่น้องชุดเยตาใช่เชื่อว่าชุดอันยขตูนมันม้นคนก็ได้างอสิมัไม่เฉยไม่ยังโก้มันเลส่วนแต่นั้นหมอกับเผาว่าขาสีมาลุดไห้ ไรว่าชงเสือสองพันเหมือนพันหกพเนาะเงินบ่ออเรามามาบเบิ้งเออยรับปาก่าสิมาอยู่จันมาเขาอ่ะมือหนามาจนบายเด้ว่ถ่านนี่สมอยได้บ่สมอยได้เขาเนาะไ่ไข uh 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 ่บ่อฟอไข่คู่บ่พอเนาะไ่คู่บ่พอด้วยบ่มาตัมาเขาถ่าน่น่ะมีแต่ฝนตกจันบายเนรถถน้อยเน่่ายเอาบ่ ให้เป็นฟินเพราะได้ปลูกเพราะว่าเสียน้ำมันน้ำมันก็ซื้อเขาได้ใต้เห็ดคูขึ้นนั่เนาะเขาได้เห็ดคูเห็ดเป็นร่องเอาเนี่ยเนาะกับตัวเงินมองอยู่นี่กัอุ่นอบอุ่นอย่างเนาะข่างแข่างนี่เพื่นนอนน้ำตาลลายลังนอนเดียงเนาะทำไม้แก่เนาะพักเยูะผูเงียบบงาเงาเพิ่มขึ้ข่าบ้านมันกับบุ้มีทั้งอกทั้งข่าบ้านกับมันแค่ เคบมาบ้านกันรถมันรถดอกรถไทยเข้าไปกระตากเลดใช่ป่ะผมมีหมองจอดหมองนั่นหมองจอดชุดนวกผมมีวันนอนย่างเขาได้แต่คนสิบกว่าปีเลยอยู่นาเลยมันอาเห็ดหลังนี่นะใครในวันนี้ยหมวยย่านมาได้ผลตกคนยังไงนนี้เริ่มได้จักปีแล้วสัดหนังนี่นะเริ่มสร้างสี่ปีได้ป่ะสี่ปีมาเนี้ยเริ่มตั้งสี่ห้าปีแล้วเนสี่ปีห้าปีแล้ว ค่ปีนี้ปีจักแล้วานก็หาก็ใช่ปีนี้แล้วซั่นก็โอ้อาจจะติดตั้งปีนี้นี่กะเนาะแม่นเดี๋ยแทบบุกมานี่เนาะเดือนบุกแต่เฉพาะือปีกือชนี่ก3ปีแล้วยได้ตัเนาะเอาก็ือเทื่อักเทื่อือเนาะังได้พอนี่กได้ือชีวิตเทื่อชีวิตนเก่าที่2เอา3อืมืออีกตัวนี้อีกปีแนีเที่ยว เฮ็ดเด็กไปหน่อยอ่ะมื้นี้ักาหแล้วบาดนี้ยามันน่ะทางในก็ยังบ่ได้บกเอเนาะยังอ๋อยังบบีเนี่เนาะเนี้ะบกแต่ช่องนั้นน่ะเนาะยังกูนโกงอยู่ช่องนั้นแหละันายอือจงว่าคนเข้าหาักเมก็กายอยู่อยู่ใอยู่นาเ่ก็เมื่อเห็นเวียกขึ้นยังเป็นงานเป็นรองเแจ้งแจ้งมาย ชมเขากระปุกมีอย่างไม่แต่เขาและเขานําน้องแล้กเขาหน่ำและสุดแล้วใจเขาหน่ำแล้าเขาน่ำและตอนเขาเบืนเนยเบืนเขาได้แล้เขอมาคอยชิคาหน้าต่างออกกานี่เขาก็เบกไปสําไว้แล้ว่นจะเป็นคนเขามันก็าล้แถ่นี่มันบ่อย่างนั้นมันไหยังเป็นเทือนเปานไนอกเนาะเปนนันเป็นคน ข่ายยรักแต่อยู่ในบ้านแต่ยังดักคือว่าเนี่ยในบ้านยัางงานเอากบบราะบอกไว้เนาะผมผู้นี้ถึงเธอยามปึกปักมากกับปเป็นกับเป็นแค่เดียวแต่ <ใน S 2> อ,อยู่บ้านนะน่ะยังงานหนักแต่คืออยู่ทุ่งแต่ยัางงานสำหรับทางของน้ามีกาตัวน,นี้นี่ขาดอย่างนี้ใช่ตัวน,นี้นะ บล็อกนี่บล็อกกสตูบกับแก้เมื่อกี้ทันได้จ่ายเงินได้นักเห็นว่าเอามาเทลิกเทหน่อยนะมันพอจำอะไรได้ไล่ร่วมกันว่ะมันจุดอะไรจดเมีนเด้อแบบเจ้าอันนี้เหมือว่าเอาเซ็นมาก่อนจดไว้เซ็นเบล็อกมาไม่นั่นกับหกสิบก้อนยังไม่ได้จ่ายให้เป็นเซ็นไว้ให้จ่ายจดไว้จดไว้นะเป็นนันเซาเลยใช่ไหมแต่ว่าเซามีเป็นก่อขึ้นมาด้ยนะ bắt bé rồi, bé bé nó bé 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 lên bé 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 Bộ bé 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 hết bé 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 เป็นว่าคำว่ากระชุดหลังคาอย่างกันยังมีท่านในมีนะเนาะแต่ท่อนี่ได้แล้วเนาะแต่ทออย่างเดียวนะท่อหลักขาทอชุ้มทอหลักคาทั้งประตูโหนชื่อได้อันโทนสองเซนถึงชุดนะต่ำชุดต่ำชุดราคาต่ำชุดตัวสองเซนเอาราคาถึงชุดเนี่ยสองเซนเป็ดเนาะ บ่แพงบ่แพงตัวพันบาทยังมีนาใน่วเป็ดในกอ้ก็พันบาทสองพันสามพันมีวัดโอ้ว่ามาเจ่นั้นนะพ่อตัวนี้ว่อตัวข้าถือชุดนะว่ะมีตัวนี้นะนาะอตัวาถือมุอ่นนเขายเข่าในบ้านนี่นพอได้ครบมุกหนึ่งครับมันหัววมนนะกับธอกับโอรงนี้ เราากับต yeah, ัวนี้ก okay, so ็เป you ็นปูนเนาะปูนมันแห่ทรายนี่มีอยู่มีเยอะนโอ้แห่ทรายยังเยอะังถือมาว่าีดมาเทพืชนี่แล้วมันมีกันเทปูนว่นี่ขาดแดงเรื่องนี้ว่ะเราื่องนึงลาไหมาไว้เลยทรายแก่กองใหญ่เนาะสองปีสามปีมันเจือนวดได้มันีหม่บกบือปูนน่ เดี๋ยวว่าการเห็ดของน้านอยอยงมันจอเบิวดลายไปในม่ช้ามาของน้ามันไ่ใ่กำลังไม่ใช่มันช่ม่ใได้บังในพ่อนะเาได้ส่งยูก่อนเนาะพม่ใเทพื้นน่ะมันตาตางไว้เนี่ยเพราะถือว่าขาดเสาเสานี่ก็เอาหนาเน่นน้อยนี่ก็ได้ม้งเนาะเท่กันสีหนาชิบชิบสองสมออกก หสองสองเมตรสองเมตรไลายน้าี่สองตุ่งหน้าหน้าซัมมีหน้ี่สามซัเสียนี่แล้วสียซีนี่ซำนี่นหนาี่สามมอนนี่เนาะทีสามอย่างไงไม่ได้ซัมมี่แล้วรือถึงผู้ดีม่ได้ว่าขาดยังเพิ่มเติมยังกัจัง ซับซอยเพิ่มซื้อเอาเนาะพอดีมาไม่นี้กับอันทั้งแม่เพิ่นนะครับไ,ไปซมอยู่ในซองของทางแม่น้องเปียวนะเพิ่นฝากเงินจํานวนสองล้านกีบมาสมทบมาไทายไอซ์ซื้ออุปกรณ์ต่อเติมอันน่าห้องน้ำเด้ออ่าไว้เเพื่อความสะดวกสบายเนาะเรื่องแรงเขาป่าหนิเก็นเพราะอะไอีกนะป่าเนี่ยป่านีน่ยากอีกเนาะผ <c oughs> ู้ป่ากั มมีฮอดป้ามันไปป้าเบิหน้ามือแล้วมือก็สห้าให้กันไผ่เหว่าเหตชวนไปเบิดตบ่ถือเชืแป้นเขาชวนกล้ยมันเปดต่อเรื่องเอมันถึงฮอมีบนคุดมาแล้วเวลาเอามานนิก็ต้องใส่รถไทยแก้มาได้เนาะถ้ารถใหญ่เป็นมานี่บ่ได้เนาะต่างทุ่งหาทุ่งนามาเมากต้องใส่รถไทยในโบตตาคอยแก้มาแล้ว ก็คือเร<า>่ร้อยนะขุนตายนะร้อยกันยันท่วง้องฮักทั่วฮักเนี่ยหมอหมอ่ไปหน่นอเดี๋ยวมอบเงินให้ทางอ้ายกับเอ้ยก่อนเนาะให้เงินตัวเติมอ่าสำหรับทางของน้าหรือว่าทางสุขาอโอเคเนาะหมอเงินให้ทางขบกัวคนก่อน่น้อยไป้ับก็ได้เนาะทางอ้ายก็ได้นะ เดิมเป็นเงินของทางเมเจดีเนาะเป็นใัยออกซื้อประสงค์ออกน้ำหรอกเมเปินเป็นคนเดียวกับที่ช่วยช่วยทั้งครอบครัวของทางช่างเตี้ยครอบครัวเดียวกันนะเนาะมีแต่ต่อไปกะให้จับช่วยจอยเบิงอย่างใส่ของน้ำมาเลยเนาะกระชี้นั่นเท่านี่วันนี้คือได้ผัดเนี่ยผัดอะไรวะ กามีเพื่อนและหลังจากนั้นแล้วฉิมาอัปเดตหน่อยทางแม่เพื่อนนะครับดูชมเบิองน้ากันอีกรอบนึงเน,ะนาะการทานง,งานคืบหน้าไปอีกนะหนึง่งการมีแต่ยังให้อ้ายครับเอ้ยฝากขอบุญขอบคุณโดยเฉพาะดูใช้เพื่อนแน่เนาะนะครับในหูแน่เนาะเงินกะในห้อได้ถึงแล้วเนาะเนาะเขอบุญขอบคุณอันแม่เพือ่อนดูใช้ใน,นทางต่างประเทศเออทางต่างประเทศขอบุญขอบคุณพ่อนาะพ่อ เงินมาให้มีอยู่สองล้านกี่ขอขบุญขอบคุณหลายๆเขาให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเขาเก็บอย่าไรเขาไข่อย่ามีเนาะที่เพิ่นทาการทํางานอย่างปัจจุบันนี่กับเขาให้เพิ่นการงานเพิ่นหุ่งเฮืองเนาะจะเดินก้าวหนะเก็บ่าได้เขาไข่อย่ามีเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งคือผักมาให้สองล้านทำทำนี่กับมาให้ชอยลูกอันตายเบาเสียงเนาะแต่กับเขาให้เพิ่นนั้นกับพื้นหาเพิ่นน้อยเท่าพันเท่า คนอยู่ดีมีแห้งแต่อวยพรบอกเป็นนั่นเอือยไงเออได้เดี๋ยนาะเคื่อนก็คือการนอคอให้อยู่ดีมีแห้งเครเจองอยู่ได้ครื่องไข่อย่ามีแต่การงานตัวบันนี้ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะให้อยู่ดีมีแห้งคือการดำรวยเด้อครับทุกเนาะทุย่างทำนั่นเนาะบันนี่ค่ะคนละจังคอยว่ากันบันนี้จะเข้ามาอัปเดตเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะให้ทางเมย์เปิดให้ชมทางพี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันเนาะ จําได้ลงมือเฮ็ดได้ก็สิบ่หลายมือแล้วอือนี่มันมันขาดน้ําเงินนะ่ชิาบ่เออเฮ็ดหยังก็เป็นเเลยมันบ่ว่ามันบ่เต็มเนาะเต็มเฮ็ดหยังก็คิดว่าสิบ่ซื้อสามันบ่มีงบพ่น่อือสานี่บ่ซื้อสิก่อคัดนเลยสิไล่กันว่าข้ไปเสคานทับหาจักมันสิมันฮอดสได้บ่ยายอยู่ อาสาลองเบิ้งเนาะมีแต่ทรัพย์สอยใช้เบิ้งจำนวนนี่เนาะทางแม่เพิ่มเติมสมทบมาเนาะป่ะบ้านนี้เปเชิงสีเข่าบ้านแนบบ้านนี้สีได้ออกไปข้างนอกคือกันบ้านี้เนาะใครมาเลงเอามาให้แล้วอะยังไงก็สบายดีทั้งอันพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยลับก่อนบ้านนี้เนาะป่ะบ้านนี้บาสิกลับบ้านป้อนเนาะเอาของฝากของต้อนอะไรบ้านนี้ Cái mừng đen mừng tay mừng tay mừng nó mừng tay nước tay mừng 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 tay อ่ะเนาะขอมุกกับใจลายๆเนาะ,ะอ่ะเดี๋ยวมาพี่น้องเอยไปเบิ่งอันอสถานที่ของน้ำพ่นทำการอีกรอบหนึ่งก่อนพี่น้อยโอ้แดดแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยรู้แบบนี้อืมีพักอาศัยแล้วนี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นมงของครัวเฮ็ดยูเฮ็ดกินโอ้หน่าจะเจมนตัวนี้นี่เนาะสูส่วงดีแล้วว่ากินนี่พี่น้อย เดี๋ยวนี้นี่ต้องใส่กอฐานตั้งเอาอีกพป่น้อยจังวางได้อันนี้เนาะโอมทำพีเลยอันนี้เนาะขุดพป่น้อยเอาลงไปแล้วท่อหนึ่งเนาะใส่สามทอ่อท่อหนาเม็ด นดินบ็อกนี่ก็หกสิบก้อนพี่น้องเอยไปเส้นมาก่อนยังบอสท่านที่ายอยู่บริษัทพี่น้องเนาะนะก็มามืาอนี้ก็มาอัปเดตเบิ้งน้ากันพี่น้องเนาะสำหรับทางโมเสียงพี่น้องเอยมาถ่ายทำให้พี่น้องเขาในหาไปส้มเบิ้งน้ากันแล้วก็พร้อมปัจจัยทางแม่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะอ่าเงินจํานวนสองล้านกีดพี่น้องเอยเนาะอ่าได้ช่วยทางครอบครัวของทางอ้ายของโมเสียงพี่น้องเอยเนาะหรือว่าเป็นทางพี่ชายพี่น้องเอย เราป็นทางทีมงานพอตาที่ผ่านมานี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้เป็นกาทางครอบครัวเป็นกาอยากมีห้องน้า้องในหน้านะหล่ะพี่น้อยเนาะเพื่อความสะดวกสบายและภายในครอบครัวเพราะว่าเขาป้าเขาร้อนหรือว่าไปอุจฐานที่หมองคนอื่นมันก็ยากอีกนะพี่น้อยไม่ว่าจังใดนี่นะมันก็อีกแบบหนึ่งเนาะเป็นก็อยากมีแต่ว่าขาดทนาปัจจัยพี่น้องเพยพอดีทางแมย์เป็นก็ช่วยเพิ่มเติมเข้ามาพี่น้องเนาะเผสมก็เลยมอบเงินให้่ยเป็นแล้วพี่น้อย จำนวน2ล้านกรีปพ,พี่น้องเนาะมีแต่ว่าอ่ารออีกพูดแหละพี่น้อยให้เพิน่นดัาเหมือนการอ่าก็ติดตั้งจังมาเบิง่งนํากันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะแบาใส่หัวใส่พี่นอนะ้อ,นนอยอ่ารูปห่างสําหรับทางอาณาของนำ้ำของในทางอ่าของโมเสียงเพี่น้องเนะพราะว่าเป็นสร้างเฮ็ดเองหมดเลยพี่น้อยเนะาะบ่ต้องจ้างพี่น้องเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ บุเสียงกสิคอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะกาก้อนอื่นเด้อพี่น้องเนาะบุเสียงก็ต้องขอบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเด้อพี่น้องเนาะที่ได้บังใจให้อ่าบุเสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะบุญอันใดที่บุเสียงได้กระทำภายในมือนี้ก็ขอให้หอดให้ถึงทางแม่อยู่ทังต่างประเทศและภายในครอบครัวของเพิ่นเนาะก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยกระเจ็บทั้งปวงเด้อเนาะแม่ทำการทำงานอาธุรกิจอีหยังในตอนนี้พี่น้องเนาะก็ขอให้ธุรกิจการงาน อาุงเฮืองในการทีการงานตลอดปีและตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเนาะอาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะบมเสียงกสศิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพีองเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของบมเสียงอีกต่อไปพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขุสุขคนพี่น้องเนาะสบายดี